เสียงโมงเออแล้วอย่าไปลงตามเสียงโมง
รักรู้นะกิ่วโกงให้ก้าวในโรงมโนรา
โนราเอ้ยก้าวในโรงโนรา
แล้วลุกแล้วรักนะเจ้าอามและน้ำเอ้ย โอ้แล้วว่า แล้วกับที่นี่กับพี่น้องลูกหลานนะครับตายายแต่นี่แหละนะครับลูกหลานทุกคน นะครับเคยรู้ตัว ว่าลูกหลานของปู่เตียวลูกหลานยาเกียวลูกหลานปอเป็ดลูกหลานตาเวงลูกหลานตาเวดลูกหลานตาวยวนลูกหลานตาเมียน ลูกหลานตาลุยลูกหลานตาหนับลูกหลานตวดหลันลูกหลานปอจุ่มซัก นะครับก้าวมาในรุ่งที่นี้ได้ไหว้ข้าวไหว้โค้งและตาเปงตามันกราบครูนะครับก็เชิญนะครับก็เชิญ ลูกหลานนะครับถ้าได้ยินเสียงนี้เร็วกา ถ้าว่ากินข้าวอยู่กะตังโจนโกน นะครับเออถ้าว่ากินมากกะตังมากโกนมาในรูโกนนะครับเดี๋ยว ไหว้ข้าวไหว้โค้งครูให้เสร็จนะครับเดี๋ยวการไหนออกไปอ่าหนังกลางโหนกันนุรารำไหว้ นะครับอ่า อ่าครับ เออครับอันนี้หนังก้นไม่ปลื้อกับหนังไอเต็มเลยเดี๋ยวไหว้ข้าวไหว้ก้องไหว้ปลาก้นนะครับได้ไหว้ไหว้ปลาสวดมนต์นะครับแล้วไหว้ข้าวไหว้ก้องเออหนังได้เต็มเลยขึ้นไปเลยครับหนัง ไม่กับหนังได้นะครับ
ดูหนังตรงนั้นบอสลำโพง
อ่ามีเลยไหมครับมีเลยกลับมานะครับมานะครับอ่านี่ถือว่าเป็นพิธีกรรมสำคัญนะครับลูกหลานมาแล้วกายได้ก้าวรุ่ง มารวมกันนะครับอ่าเดี๋ยวใจครูโม่ตายายได้ไม่ต้องไปเตะตักเตะโตนะครับเรามาโอ้จื้อประตำก็แล้วกายลูกหลานได้รวมกันตั้งปีนั่นแหละนะครับรวมกันตั้งปี เออ เออไม่ปลื้อครับไม่นอนหนังนะเอาแค่ว่าคนแค่มาได้ไม่ปลื้อเอาแต่ ยับมากับหนังนี่ได้กันนี่เข้ามาเลยครับมายับมาเลยแม่ยับมาเลยเออมาเก๋ๆกันไม่ปลื้อกับเออหนังเก๋ๆกัน <laughs> หนังเก๋ๆกันอบอุ่นกับอบอุ่นเออหนังได้หมดเลยตรงไหนว่างหนังลงเลยตรงไหนว่างหนังลงเลยกับหนังได้หมด นะครับเออ เชิญเชิญ อ่าในมาเต็มหมดแล้วทีนี้ลูกล้านมาร์กนี่ครับแต่ว่าไม่อ่านก้าว นะครับกีกลาดมั่งกลัวมั่งนะครับไม่ต้องกลาดต้องกลัวนะครับอ่าถือว่าเรา อ่ามา ระลึกนึกถึงนะครับบุญคุณของพ่อแม่ตายายครูบาอาจารย์นะครับอ่าหลางคนก็รู้จักมั่งไม่รู้จักมั่งนะครับเพราะว่าไล่ลิบสิบปีแล้วนะครับบางฐานตีเสียไปนะครับแต่ลูกหลานแต่ยังนับตุนับตึงก็ยังระลึกนึกถึงนะครับพ่อแม่ตายาย เออเอา นะครับเดี๋ยวตาพร้อมกันได้ไหว้พระสวดมนต์พร้อมๆกันนะครับ นารังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายได้ตรัสรู้ทุกตวนดีแล้วอิเมอิสการิ ตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาซึ่ง